สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของป้าแทมมี่หมีพาเที่ยวนะคะสำหรับ อี พี นี้ตามที่เคยบอกไปเลยค่ะว่าป้าแทมมี่จะพาทุกคนมาหาอาหารทะเลกันนะคะซึ่งตอนนี้ป้าแทมมี่อยู่ในส่วนที่ติดกับทะเลเลยซึ่งเวลาที่เรามาหากันเนาะก็คือแบบว่าวันนี้ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากว่าพอดีแต่งตัวไม่ค่อยสุภาพเลยค่ะทุกคนเพราะว่าจะต้องแต่งตัวเซอร์ๆกันมานะคะเพราะว่ามันจะต้องมีการเปียกน้ำแล้วก็ลุยโคลนด้วยนะคะซึ่งวันนี้ป้าแทมมี่มาในส่วนของหาอ่าเป็นในพวกของอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็นปูปลาหรืออะไรก็ตามแต่ที่เราจะได้ภายในวันนี้แต่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่าซึ่งตอนนี้เป็นเวลาที่ประมาณสามทุ่มโดยประมาณการหาหอยหาปูเนี่ยวัสดุที่เราจะต้องมีก็คืออ่าก็จะต้องมีถุงพลาสติกนะคะแล้วก็ถุงเท้านะคะเราก็ใส่ถุงเท้ามาด้วยนะคะเพราะว่ากันหอยบาดนะคะทุกคนแล้วก็จะมีบางคนก็อาจจะใช้เป็นถุงมือบางคนก็อาจจะใช้เป็นครีมนีบหรืออะไรก็ตามแต่ป้าเป็นคนที่กลัวปูหนีบค่ะก็เลยใช้ในส่วนของครีมนีบนะคะจะเอามาครีมหนีบไม่ใช่ครีมนีบ ก็จะใช้เป็นครีมหนีบนะคะคล้ายๆครีมหนีบถ่านนะครีมหนีบเตาย่างอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะมาหนีบอ่าหนีบปูนะ เอาละค่ะส่วนว่าวันนี้เราจะได้เยอะมากน้อยแค่ไหนเราจะเจอกับอะไรบ้างในท้องทะเลช่วงนี้เป็นเวลาสามทุ่มกว่าโดยประมาณค่ะเดี๋ยวป้าแทมมี่จะพาไปดูกันว่าเราเจออะไรบ้างไปค่ะ
Keren sekali.
ตรงนี้ก็เป็นทางลงนะคะทุกคน โอ้เนาะ โอ้ยตัวแรกของของวันค่ะ นี่เลย มองเห็นว่าล่ะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้น้ำก็จะลดแล้วนะคะ แล้วก็ซึ่งเราก็จะมาเจอเป็น เราจะมาเจอหอยชนิดหนึ่งค่ะทุกคน ซึ่งหอยตัวนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบคล้ายๆหอยสังเลยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าแถวๆที่ทุกคนเรียกอะไรกัน แต่ว่าตัวนี้กินได้นะทุกคน มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย อ่า นะคะ อ่ะ ซึ่งหอยพวกนี้เขาเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มๆนะคะทุกคน อ่า เขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มๆ แล้วก็จะแบบว่าอยู่ช่วงน้ำลดจริงๆนะ ถ้าแบบว่า อ่า ถ้าน้ำไม่ลดอะเราก็จะไม่เจอนะ อย่างช่วง ช่วงที่น้ำแห้งๆอยู่ตรงนู้นน่ะ ก็จะไม่เจอนะคะทุกคน เราจะเจอเขาอยู่บนเนี้ย ไม่รู้ว่าหอยอะไร แต่ว่าวิธีการทำนะคะ เดี๋ยวป้าแทมมี่จะพาทุกคนไปทำนะฮะ นี่เลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ เขาเรียกว่าหอยอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน แต่ว่ากินได้นะฮะ มันก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงแบบนี้เลย ที่ ที่น้ำ น้ำลดนะฮะ อ่า อย่างนี้เลย นี่ นี่ สดๆเลยค่ะทุกคน
Febri, kamu keren sekali.
คุณเห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน นี่เนี่ยไปแล้ว ไปแล้ว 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 เออ เนี่ย เข้าไปแล้วค่ะ เข้าไปในซอกหินเรียบร้อยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของปลิงทะเลนะคะทุกคน ซึ่งเวลาน้ำลงเราก็จะเจอแบบนี้เลย เออ แต่ว่ากินได้หรือเปล่า อันนี้ไปถามผู้เชี่ยวชาญเนาะ ป้าแทมมี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่ว่า เจอก็หลบๆหลีกๆไว้ เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นพิษบ้างอะไร กินได้ไม่ได้เนาะ เห็นอะไรไหม
Și acum să vă cânt o piesă din la, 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 la,
อุ้ย ไหนเห็นไหม นี่ทุกคน หมึกสาย
หมึก
อี
หมึกสายนะคะ
หมึกสายหรืออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
หมึกสายไม่ใช่หมึกกระสือนะ
เออหมึกหมึกสายนี่นี่นี่เราจะมาหาได้ช่วงน้ำท่วมนะทุกน้ำท่วมนะทุกน้ำท่วมนะเอ้ยไม่ใช่ค่ะ เราจะหาได้ช่วงน้ำลดนะจ๊ะนี่เลยตัวสดๆเป็นๆเลยทุกคน ใส่ถุงก่อน
เมื่อกี้หนูได้ตัวเท่านี้แหละ
เหรอ โอ้ยอย่าฟังหายด้วยปะเนี่ย
บอกแล้วมันอยู่เป็นกลุ่ม
ตายเลย
หมึกกระสือ ปิดให้หน่อย
Șapte zile de șapte încerc să mă feresc de rele, nu caut belele. Mama mi-a zis de mic să mă feresc de ele. Fii fericit, indiferent de vreme, mai bine mai târziu decât prea devreme. Fii optimist, vei găsi paradisul promis. L-am găsit și acum ce cădesc pe pereți. Cai pe pereți, cai pe pereți, cai pe pereți, cai pe pereți. La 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 la. Eeny, meeny, miny, mo. Caii mei nu sunt maro. No, no, sunt verzi ca dolarii și visez că-i călăresc când îmi cântă lăutarii. Hey. Viața nu-i deloc complicată, noi o complicăm în această fugă disperată. După lovele, după putere, după tot ce ne creează o falsă plăcere. Ai mei îmi zic mereu, Baxter nu ceda, ia și tu permisul, te rugăm, nu mai bea. Decât să am sub capotă trei sute de cai fițoși, mai bine mă las tras.
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราใช้เวลานะคะในการหาในส่วนของอาหารทะเลนะคะเราใช้เวลาไปประมาณสามชั่วโมงโดยประมาณนะเราก็จะได้เป็นพวกไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ค่ะทุกคนเป็นปูม้านะปูม้าเราก็ได้หลายไซส์ค่ะทุกคนนี่เลย จริงๆ ปูม้า แล้วก็ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกเราก็ได้ แล้วก็จะมีนี่ปลาหมึกวันนี้เราได้มาสามตัวหาหอย หอยอันนี้หอยอะไรหอยลายวาย หอยลาย หอยลายอันนี้เราจะเป็นหอยลายแล้วก็จะมีหอยอันนี้ทุกคนซึ่งเขาเรียกว่าหอยอะไรไม่รู้อะแต่ว่า เป็นคล้ายๆเนี่ย เออลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ คือตัวเนี้ยเราจะหอยตัวเนี้ยคือวันนี้อากาศเย็นนะคะทุกคนแล้วก็ปกติเนี่ยคืออย่างเมื่อวานที่เราไปนะฮะมันก็คือมันจะขึ้นมาให้เราเห็นเลยแต่ว่าวันนี้อากาศเย็นเราเราจะไม่เห็นเราก็จะอย่างสังเกตในภาพที่ว่านั่งขุดหากันอยู่เพราะว่ามันจะอยู่ข้างในใต้โคลนดินนะฮะ อ่ามีปลาหมึกด้วยมีปูแล้วก็จะมีปูตัวนี้เขาเรียกว่าปูอะไรไม่รู้แต่ตัวนี้เขาตัวนี้จะหนีบเจ็บมากเลยทุกคนตัวนี้มันเป็นปูคล้ายๆเป็นปูปูหินนะปูเขียวว่าดูดิกล้ามมันค่อนข้างที่จะใหญ่ ปะป้าแทมมี่ไปป้าแทมมี่ก็ใช้ตัวนี้จับนะฮะตัวเนี้ยเพราะว่าเขาหนีบค่อนข้างที่จะแบบว่าหนีบจนแบบว่าเจ็บเลยนะมือขาดได้เลยคุณ แต่ว่าเราก็ใช้ เราก็มีเทคนิคของเราปูม้าเราก็ไซส์แบบปูอย่างนี้เลย นี่ ส่วนตัวนี้ตัวหอยคุณทุกคนคือคือการวิธีการทำอ่ะเราก็จะนำไปต้มนะฮะไปต้มก่อนแล้วก็คือเราแช่น้ำไว้ก่อนทิ้งไว้คืนหนึ่งนะฮะเราก็นำไปต้มต้มแล้วก็ต้องกลับมานำมาล้างอีก แล้วก็ค่อยแคะเอาข้างในตัวข้างในตัวเนี่ยมันจะมีเป็นคล้ายๆอ่าเราจะมีเป็นแบบนี้ ข้างในตัวคือตัวเขาจะยาวอยู่ทุกคนแต่ว่าพอหลังจากที่เราแคะเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ของเมื่อวานที่เราหาได้ อ่าเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะนี่เลย เนี่ย มันก็จะคล้ายๆหอยเชอรี่บ้านเราอ่ะทุกคน เออแต่ว่ามันจะมีรสชาติความหวานกว่าแต่ว่ามันจะมีตรงตรงตรงตูดมันอะที่เราต้องแกะออกไม่งั้นมันจะขมนะคะ ส่วนเราจะทำอะไรกินนั้นสำหรับ อี พี นี้เนาะไม่รู้จะทำอะไรกินแต่ว่าน่าจะเป็นพวกปูไซส์ขนาดนี้น่าจะเป็นยำค่ะทุกคนแล้วก็ถ้าเป็นมันมันมีไซส์ของเราได้หลายไซส์ถ้าเป็นตัวเล็กๆเงี้ยอาจจะไปชุบแป้งทอดค่ะทุกคนถ้าเป็นไซส์ใหญ่หน่อยวันนี้วันนี้จริงๆว่าเราได้เป็นปูค่อนข้างที่จะตัวใหญ่ค่ะทุกคนซึ่งน้ำรสชาติเออจะบอกว่าหลายคนบอกว่าป้าทิมมี่รู้ได้ยังไงว่าเวลาน้ำขึ้นน้ำลงคือเรามีแอปพลิเคชันค่ะสำหรับคนที่อยู่ติดทะเลจะรู้เลยว่าน้ำขึ้นกี่โมงน้ำลงกี่โมงนะฮะเราจะรู้จากแอปพลิเคชันเลยเราก็จะรู้เลยว่าอย่างวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่น้ำลงลงมาสิบห้าวันแล้วแล้วก็อีกสิบห้าวันข้างหน้าคือน้ำจะลงช่วงตอนกลางวันก็คือจะจะหาหาหอยได้แต่ว่าหาปูไม่ได้เพราะว่าปูเขาก็จะอยู่ในช่วงของเขาเรียกว่าอะไรถ้าหาปูอ่ะปูจะต้องหาตอนกลางคืนเพราะปูเขาจะขึ้นมาพวกปูปลาหมึกเนาะอืมโอเค สำหรับคลิปนี้ป้าแทมมี่ต้องขออนุญาตกล่าวลาทุกคนไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้าแน่นอนค่ะสำหรับการหาอยู่หากินช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นะ สำหรับใครที่กดติดตามป้าแทมมี่ต้องขอขอขอบคุณจริงๆค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ยังไงก็ฝากขอบคุณทุกคอมเมนต์จริงๆค่ะที่มีให้กับป้าแทมมี่คนนี้นะคะป้าแทมมี่จะพาไปเที่ยวไหนต่อจะพาไปตะลุยที่ไหนต่อ อี พี หน้าเจอกันแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตกล่าวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
We could do this all night. We could do this all night. Yeah, everything's alright. We got the keys to paradise, yeah, paradise, you keep us right. We could do this all
Hello nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Hands.